คำเตือน วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรม และเพศ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ และที่สำคัญเด็กๆ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปอนครับ
โฟมค่ะ
อยู่กันในช่อง PondFom channel อ่า
ปอนโฟม channel หรือว่าในเพจแฟนคลับตาต
แฟนเขาตาตีปิ้งปิ้งปิ้งวันนี้ฮะหลายๆคนไม่ใช่หลายๆคนสิ
ี
เห็นหลายๆยูทูบเบอร์เขาทำมาแล้ว
ใช
เพ่ราะว่าสูตรเนี่ยมันเป็นของเกาหลี
เป็นของญี่ปุ่น
อ๋อเป็นของญี่ปุ่นเหรอเต็งไปดูมามันเป็นไง
ใช่คือ ใช่ คือคนญี่ปุ่นอ่ะอ่าเห็นตามเพจหลายๆเพจคือเขาเอาไอศครีม
เขาทำอะไร อ่าฮะ
ใส่ราเมน
อ่า
เออ
เรารู้สึกว่าถ้าราเมงอย่างเดียวเนี่ยมันจะเหมือนคนอื่นนะ
ใช
เลยจะเอาสูตรไทยๆบ้างอย่างต้มยำกุ้งหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
่ อันนี้คือของชอบเลย
<laughs> กินทุกวันเลย
เชื่อว่าเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเมนูประจำบ้านเลยมาม่า
อ่ะ ใช่เพราะช่วงนี้ก็หมูมันแพงอะนะ
ใช
กินแบบนี้ไปซึ่งวันนี้เนี่ยตามคลิปแล้วมันจะเป็นอ่าไอติมโคน
่ ใช่ ไอติมโคลน
เป็น รสวานิลา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไปหามาเมื่อกี้เขาไปหามาไม่เจอตอนนี้เนี่ยเอามาเป็นไอติมรสวานิลาแทนแต่ไม่ใช่ตามตามสูตรของเขามันต้องเป็นของ เค เอฟซี
อืม
ใช่ไหมเลย่เอาเป็นวานิลาเหมือนกันแต่คนละยี่ห้อมา
ใช อืมก็รสชาติก็คงจะเหมือนกันแหละ
ถูกต้อง
อืมวันนี้มีช็อกโกแลตด้วยทุกคน
ใช่นี่มีช็อกโกแลตอย่างนี้ด้วยใส่เลยดีกว่าใส่เลย
อ่าใส่ลงไปในมาม่า
โอเคใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาอันไหนก่อน
เอาเอาเอาแบบของเขาก่อนเลย
อืม
ของดั้งเดิมมันคือราเมง
โอเค
อ่าเขาชิมก่อน
เขาเขาต้องคนในในใช่ในคลิปของชาวญี่ปุ่นเขาต้องคนให้
อ๋อต้องคนก่อนใช่ไหม คั่วไปเลย
ใช่แล้วให้เนื้อมันเข้ากันทุกคนเออ
มันจะอร่อยจริงปะเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกอร่อยมาก
แล้วมันจะอืดท้องไหมเนี่ยไอติมเย็นๆกับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้คือต้องมาเสี่ยงดวงเอา
<laughs> ไอติมเย็นๆกับของร้อนๆมันมาตีกันเนี่ยมัน
คือ คือลักษณะเหมือนน้ำข้นอ่ะ
สีเหมือนมีกะทิเข้าไป
ใช่ใช่อ่ะให้ให้ตัวเองชิมก่อน เป็นไง
ก็อร่อยดีนะ เฮ้ย
ยังไง เฮ้ยยังไง
มันเย็น <laughs>
เอาเอาความรู้สึกส่วนตัวเลยเหรอเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าราเมงมันเข้มข้นไหมแต่มันบวกอันนี้ไปมันก็รสชาติดีนะอ่ะเต็งลองชิมเต็งลองชิมอ่ะโอ้ตัดหน้าม้าให้มันทรงญี่ปุ่นด้วย
อืม ตัดหน้ามาค่ะ ให้เข้ากับธีมวันนี้นะ
<laughs> อ๋อ
ญี่ปุ่นนะ อร่อยดี
เอ้ยก็ลองลองดูใช้ได้ใช้ได้
อืมอร่อย
จะบอกว่าสูตรที่อร่อยสุดรู้ป่ะต้องกินกับอะไร
กินกับอะไร
กินกับเขาไง
แพม
<laughs>
อ่า มาชิมนี่กันดีกว่า อืม
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่เลยเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ของร้อนของเราเนี่ยมันเย็นไปหน่อย
อืม
เอ่อจะทำให้ราเมงเนี่ยมันเย็นไงจากร้อนๆโดนไอติมเย็นไปปุ๊บมันทำให้กลายเป็นแบบไม่เย็นแล้วก็ไม่ร้อนเอาแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้านเราบ้างลองไอติมแบบช็อกโกแลตจะเข้ากันไหม
อ่า ค่ะ อืม อ่าซึ่งที่เราเลือกก็คือเป็นรสต้มยำหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือต้มโค้งเอาเป็นต้มโค้งบ้างให้มันแซ่บไง
คือคือคือเสียวท้องเสียมากอะถ้วยเนี่ย
<laughs> เพราะรสชาติของต้มโค้งเนี่ยมันจะออกแซ่บกว่าต้มยำนิดนึงถูกไหมมันจะมีความเผ็ดกว่ามีความเปรี้ยวกว่า
อืม อืม คือสีของคือเป็นช็อกโกแลตที่แบบ มันสีไม่ค่อยน่ากินนะจริงๆสีสีสีมันเหมือน
เออสีมันเหมือนบูดอะ สีเหมือนแกงกะทิบูด
อ่ะมากินกันนะคะ
แต่ต้องกินช็อกโกแลตตรงนี้ด้วยเนี่ยเคลือบช็อกโกแลตเนี่ยเออ
แต่ถ้าเขาท้องเสียรับผิดชอบให้ด้วยนะ
<laughs> ห้องน้ำก็มีไม่กี่ห้อง เข้าไม่เข้าครับ
อย่าง
ไม่ค่อยเข้าเหรอ
อย่างอันอันนี้ยังไม่ค่อยเข้าเพราะว่านั่นแหละมันด้วยความเย็นของไอศครีม
<laughs> มันมันเย็นนะ
แล้วก็ แล้วก็รสชาติของช็อกช็อกโกแลตอะมันต้องมันอธิบายไม่ได้อะแต่งแต่งใช่
มันหวาน มันหวานไป
ใช่หวาน
ปาทิ้งไม่
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ไม่เข้าไม่เข้า
ใช่
หรือว่ามันเฉพาะราเมงวะ
มาต่อไป
อ่ะ ต้มยำกุ้งฮะนี่คืออาหารเอกลักษณ์ของบ้านเรา
ใช่ต้มยำกุ้งมาเราทำการคนดีกว่า
น่ากินมาก
อุ้ยอุ้ยน่ากินมากคือคืออยากให้ทุกคนดู ดูดิเฮ้ยอันนี้โมจิใช่ไหม
อ่ามันมีรสชาติโมจิด้วย
อืม
ไม่เอานะอย่าพุ่งมาทางนี้นะ
กินขิงกินค่ะ
<laughs> เป็นไงรสชาติ
เขาว่าไอศครีมรสวานิลาเนี่ยเข้ากับรสต้มยำ
จริงเหรอ
ใช่
ไหนขอชิมขอชิมขอชิม อืม
หนูดูรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ไม่เมื่อกี้ตรงโมจิอ่ะ
อืม
มันมีความหวานพอหวานปุ๊บแล้วบวกไอ้นี่นะข้าวเข้า
อืม อันนี้เหมือนเหมือนสูตรใหม่ของเราปะเพราะปกติคือเขาเอาแต่เอาแต่ไอศครีมใช่ไหมของเราเป็นโมจิโมจิไส้วานิลา
อืม อืม ลองลองลอง
อืม
ไปลองกันนะทุกคนนี่สูตรใหม่เลยนะ
ถ้าท้องเสียก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
แต่ถ้าใครชอบไม่ชอบหวานเนี่ยมันจะขัดกันนิดนึง
<laughs> อืม
โมจิมันมีความหวาน
แต่ว่าเขาว่านะที่เข้าที่สุดอ่ะก็คือราเมงจริงๆต้องถ้วยนี้เลย
อืม เหรอ เหรอ
ถ้วยนี้คือเข้าสุดแล้ว
เหรอ
อยู่ปะเนี่ย
หิว
โอ้ ไม่คือจะหมดแล้วอะนั่งกินคนเดียว
วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามพวกเราสองคนแล้วก็ดูคลิป่
ใช
เรามาทำอะไรกินให้ดูกันนะฮะก็ขอบคุณมากที่ติดตาม
ค่ะ ท้องเสียนี่คืออย่าโทษเรานะ ไปละบ๊ายบาย
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย
โอเค
บ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ
ไปละ